ค่ะศิลปินของเรายังมีอีกหนึ่งคนนะคะที่
ยังมีอีกหนึ่งท่าน คนนี้มาดึกนิดนึงเพราะว่าแกเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องการแต่งตัว
ค่ะ แต่ที่สำคัญต้องบอกว่าแต่งตัวยากนะ
ครับ แต่งตัวยากโอ้ศิลปินคนนี้แต่งตัวยากมากเพราะว่า
หน้าผมนี่ต้องเซตอย่างดี
ถูกต้องครับผม
แล้วบวกกับบรรยากาศค่ำคืนแบบหนาวนิดๆแบบนี้ฟังเพลงของเขาแล้วมันใช่
มันใช่มากเพลงเขาดังเพลงอะไรครับน้องฝ้าย
เพลงที่ดังก็จะเป็น เจ็บเมื่อไรก็โทรมา ไปร้องนี่หวานไปเลยเนาะ เป็นอีกแนวนึงไปเลย
มีไหมครับแฟนเพลงพี่เสถียรขอเสียงแฟนเพลงพี่เสถียรทำมือหน่อยเร็ว อุ้ยนี่เป็นไงเป็นไงยังไงก็ให้กำลังใจศิลปินของเราต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะฮะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ค่ะ โอเคค่ะ
เขาบอกว่าพร้อมแล้วพี่เสือคมแฝกบอกว่าพร้อมแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นะครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศสบายๆฟังเพลงเพลินๆกับศิลปินหนุ่มท่านนี้ครับเสถียรทำมือครับ
ค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เสถียรด้วยครับ
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอก้มกราบวันทา เดชพระราชวิริยาลังกา แม้เวลาเปลี่ยนแปลง แต่ยังคง มีแสงแห่งปัญญา หลวงพ่อแย้มนั่นคือที่มา ปรัชญาของวัดไร่ขิง มีพระธรรมนำพา เน้นการศึกษาให้เป็นจริง ดังสำเภาทองแห่งวัดไร่ขิง นำพาสรรพสิ่งให้พ้นทุกข์ คือพระราชวิริยาลังการที่ชาวบ้านเรียกขานพ่อแย้มจิตงดงามภาคเพียรแจ่มแจ้ ด้วยใจเข้มแข็งและแรงกล้า คือพ่อพระผู้ใจอารีคือบุพการีของศาสนา ทุ่มเทกายใจ แม้ต้องเหนื่อยล้า เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน เรา รักพ่อแย้ม พระราชวิริยาลังการ คือความเพียรที่ยาวนาน อันยิ่งใหญ่ของพ่อแย้ม เรา รักพ่อแย้ม จิต ตินทรู พุทโธธัมโมสังโฆ นมัสการพ่อแย้ม คือพระราชวิริยาลังการที่ชาวบ้านเรียกขานพ่อแย้ม งดงามภาคเพียรจันแจ้ง ด้วยใจเข้มแข็งและแรงกล้า คือพ่อพระผู้ใจอารีคือบุพการีของศาสนา ทุ่มเทกายใจ แม้ต้องเหนื่อยล้า เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน เรา รักพ่อแย้ม พระราชวิริยาลังการ คือความเพียรที่ยาวนาน อันยิ่งใหญ่ของพ่อแย้ เรา รักพ่อแย้ม จิต ตินทรู พุทโธธัมโมสังโฆ นมัสการพ่อแย้ ขอวันพาพ่อแย้ม พระราชวิริยาลังการ
ขอบคุณครับ วันทาพระราชวิทยาลังการนะครับ ซึ่ง เป็นองค์ประธานนะครับ ในการ ทอดกฐินนะครับ ขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน